สวัสดีครับพี่น้องวันอีสานหากินครับผม มื้อนี้มาพอกันตอนเช้าๆครับ พี่น้องดำไร่ดำนาแล้วเราบ่ครับผมทั้งพุ่น ทั้งผมกับพึ่งแล้ววัง 3-4 มื้อนี่แหละครับ เพิ่งได้ออกหากินครับผมมื้อนี้มาพอกันยามมื้อเช้า สิพา นี่ครับ เลาะ ตีกระสูบครับผม เลาะตีปลาสูตรครับพี่น้องยามมื้อเช้า ปลาสิมีปลากัดบ่ครับ หลังจากน้ำไหล มาเมื่อวานนี่น้ำไหลแล้วก็ ฝนหยุดตกครับ แดดแจ่มเลยพี่น้องมื้อนี้ตอนเช้าๆครับผม ไปครับ ไปลุยกันเลยครับผมไป เรือกระหกแหน่ได้ครับพี่น้อง ใส่ประโยชน์หลายอย่างครับ เกี่ยวหญ้าให้งัวกะแม่นครับ <laughs> โอ้ปลาหยังวะ ปลาหยังเนาะพุ่น ฟาดหางอยู่ ตองกาย ปลากาย ไปครับพุ่นละครับลำห้วย ครับเดี๋ยวเอาเรือขึ้นไปเทิงแล้วก็ จังลองตีลงมาครับผม ไป แล่นเรือขึ้นมามิดจีรีพี่น้องเอ้ย สิมีบ่ดอ สิมีจักตัวพี่น้อง แม่นสิแหวอีกบ่ล่ะมื้อนี้ <coughs> อ่ะเรา เลาะตีลงไปเรื่อยครับผม สิมีบ่ แต่เก่าอะมาผาดละคันฝนตกน้ำไหลจังสิ หลังน้ำไหลจังสิ โอ้ยสะอึกเว้ย หางเรือเกาะ ไม้ บ่ยอมออกเลย โอ้ย เกาะแนวไหนแนวนี้ อุ้ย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 พี่น้อง เกือบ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  เอาแล้วพี่น้องโอ้ย ติดแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ โดนโดนโดนพี่น้อง กระสูบกระสูบโอ้ใส่สวยเลยครับผม ใส่สวยครับ นี่ครับผม ใส่สวยเลยครับ นี่ครับผม ใส่สวยครับ มาตามหาแต้มสอง มันอยู่ใน คือนั่นแหละครับพี่น้อง ปานมักอยู่ เดี๋ยวรอโอ้ย่างย่างย่างพี่น้องย่างอยู่ ย่างอีกอยู่ เดี๋ยวฟังเรื่อยๆ เอาเลย เอาเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หลุด โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย หลุดเลย โอ้ย แต้มสองเกือบครับพี่น้อง โอ้ย อยู่ในอุ้มนี่แหละพี่น้อง ปลา เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว แต้มสองครับ โอ้ แล่นย้อนเลย ขึ้นเลยพี่น้อง นี่ครับ แต้มสอง ใส่เดิมครับ ใส่เดิมพี่น้อง ใส่เดิม ใส่สวยครับผม นี่ครับ นี่พี่น้อง ใส่สวยครับ จะเขียนไม่เห็น เอาเพื่อพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เห็นไหมครับ ใส่สวยครับผม ขออนุญาตเก็บครับ แต้มสอง ใส่เดิมครับ ต่อครับ ปลาอยู่หั่นตัวสัน เฮ้ย ไล่อีกพี่น้อง เฮ้ย เอ้ย เกือบ เกือบพี่น้อง โอ้ย ไล่ดีอยู่พี่น้อง ถือว่าไล่ดีครับ ปลามันอยู่นี่ครับ นี่ หลุดบาดหนึ่งครับ โอ้ กัด กัดพี่น้อง กัด ปลาอยู่ในเหอะนั่นครับ ตีบ่ค่อยแม่นปานใด อุ๊ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ย เฮ้ย ยัง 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 พี่น้อง ตามมา <laughs> เอ้ย แต้มสามครับ <laughs> ตามมา ตามมา หอดเรือเลยครับพี่น้อง หลุดแล้วก็เอาอีกครับ โอ้ ใส่สวยขึ้นมานิดนึงครับ ใหญ่ขึ้นมากว่าเก่านิดนึงครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ เอาดี เอาดีพี่น้อง อยากเก็บครับผม ต่อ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 พี่น้อง ต่อต่อครับผม อู้ไหลหอบพี่ <laughs> คืนมาเลยพี่น้อง ตีบ่ถึกจุดครับพี่น้อง ไกลๆเนาะที่สุดเลยครับ เขาไกลเหอะเลย เขาไกลได้ ก็ได้ดีครับ นี่ครับแบบนี้ ปลามันอยู่ในเหอะครับ โอ้ โอ้ย หลุดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มือหลุด <laughs> บ่ได้ตั้งท่าครับพี่น้อง มือหลุดจาก ขาลอกครับ เฮ้ย โอ้ย กัดสองรอบสามรอบแล้ว พลาดหลายรอบ โอ้ โอ้ เบ็ดมันอันนี้ตัวนี้ครับ เบ็ดมันเกาะอยู่เทิงนี่ พอมันบ่ถืก วัดบ่ทันครับ พี่น้อง สงสัยวัดบ่ทันครับผม เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หลุดอีกแล้ว เฮ้ย เป็นจั่งใดวะ กัดระแวง พูด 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 ไล่ปลาหน่อยแซวซะเลยพี่น้อง โอ้ มันคือหลุดวะ ปลามันขาดบ่ วัดแฮงโพด <laughs> คันแข็งพี่น้อง คันแข็ง เบ็ด 10 20 ครับ <laughs> ผิดงานแล้วล่ะ เอาเบ็ดสะโดมาตกกระสูบครับ คันแข็งโพด วัดกะย้านแต่บ่ติด วัดแฮงโพด โอ้ย เอา อีกจักพักหนึ่งครับ จั่งสิย้ายครับผม แต่ก็เวลาก็สิพอสมควรแล้วล่ะครับพี่น้อง ไปหยอดน้ำกรดอีกอยู่ครับ เพราะว่ากรีดยางถิ่มไว้บ่ทันได้หยอดน้ำกรดอยู่ ออกจากนี้อาจสิเซาครับผม กลับเลยครับ โอ้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ เบามาเลยบัดนี้ เฮ้ย เอ้า ขาดครับผม โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ปลาหยังครับ โอ้ เบ็ดตกกินเลยพี่น้อง โอ้ เสียดายเด้วะ โอ้ย กระสูบบ่น่าขาดครับพี่น้อง เบิ่งพุ้น สายฟลูโรเลยครับ โอ้ย ย่านแม่นชะโดอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เสียดายเด้ สายขาดครับ โอ้ย ดึงบ่แฮงเลยพี่น้อง กัดตุบบาดเดียว โอ้ย โอ้ย จบเลยครับพี่น้อง เบิด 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 โอ้ เหลื่อมกลับมาอันเดียวครับ โอ้ สามแต้มนึงพี่น้อง สามแต้มครับผม โอ้ จบครับ โอ้ เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เหลือมีอันเดียว โอ้ ได้สามแต้มนึงพี่น้องเอ้ย อ่ะ จบครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ นี่ครับผม ปลามัน นี่ครับ ใสงามอยู่ครับ สามโต ลาบครับพี่น้อง ครับ โอ้ เสียดายพี่น้องเอ้ย เบ็ดขาดครับ เหลื่อมก็เอามาอันเดียวพี่น้อง โอ้ย ตุบ หลุดเลยพี่น้อง เบาเวิงมาเลย โอ้ย เสียดายเด้ พี่น้อง โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ พามาหากินใหม่ครับผม โอ้ เสียดายพี่น้อง เสียดายคักพี่น้อง อ่ะ โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอดีแล้วครับ กับเวลาครับผม ชั่วโมงหนึ่ง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอลาไปส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ